ไปพูดคุยกับพี่เทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับ รองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ASIAPLUS จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่เทิดศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เทิดศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่เทิดศักดิ์มองดัชนีตลาดหุ้นไทยยังมีความผันผวนไหมครับ
ครับ
จริงๆผมมองว่ายังผันผวนได้อีกพอสมควรเลยแหละครับเพราะว่าถ้าไปมองจากเหตุปัจจัยที่เป็นตัวแปรเนี่ยนะครับผมว่าตัวแปรหลักจะเป็นเรื่องของอิสราเอลกับฮามาสนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับผมก็มองว่ามันเป็นรอยต่อที่สำคัญนะนะครับเพราะว่าทางอิสราเอลเองก็เตรียมนะครับที่จะใช้กำลังบุกทั้งทางทางราบนะครับทาง
อืม ครับ
น้ำนะครับแล้วก็ทางอากาศนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมว่ามันเป็นเดิมพันที่สูงพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดมีอะไรรุนแรงขึ้นมาแล้วมีใครขยายวงเนี่ยนะครับสุดท้ายนะครับมันนำไปสู่เรื่องของตัวราคาพลังงานนะครับที่จะสูงขึ้นนะครับซึ่งพลังงานสูงขึ้นแล้วออกโอเคมันอาจจะดีกับหุ้นพลังงานนะแต่ว่า
อืม ครับ
ครับ
ถ้ามองในเชิงของภาพใหญ่เศรษฐกิจเนี่ยต้องถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวที่ดึงนะครับทำให้เงินเฟ้อเนี่ยกลับมาก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ถามว่าทำไมตรงนี้ต้องกลัวเงินเฟ้อล่ะนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไปดูนะครับเเครื่องมือนะครับที่ธนาคารกลางจะใช้ในการที่จะไปกดดันเงินเฟ้อเนี่ยคือดอกเบี้ยนะครับต้องยอมรับว่าดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยขึ้นมาในสูงมากแล้วนะครับแล้วถ้าหากว่าต้องขึ้นต่ออีกเนี่ยนะครับผมว่าตัวระบบเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับมันอาจจะรองรับแรงกดดันได้ยากลำบากมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ดูแล้วเนี่ยเซนซิทีฟขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับณจุดนี้นะครับซึ่งมันเป็นรอยต่อเนี่ยโดยธรรมชาติผมเชื่อว่าตลาดนะครับน่าจะเกิดภาวะที่มีความผันผวนได้อยู่แล้วล่ะครับ
อืม ครับ
อื
อื
มครับ
มครับ ดูแล้วประเด็นเรื่องของสงครามในมุมมองของทางด้านนักวิเคราะห์เองมองและประเมินจะมีผลต่อตลาดไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
จริงๆผมมองภาพว่าถ้ามันยืดเยื้อแล้วขยายวงเนี่ยนะครับผมว่าคงไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นไทยหรอกครับมันน่าจะเป็นเรื่องของตัวตลาดโดยภาพรวมทั่วโลกเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าถ้ามันขยับรุนแรงขยายวงแล้วทำให้ราคาพลังงานสูงขึ้นเนี่ยนะครับผมว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับมันก็น่าจะเกิดอะไรที่ที่หนักพอสมควรนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเงินเฟ้อมานะครับแล้วต้องมีการขยับดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยผมมองว่า
ครับ อืม ครับ
แรงกดดันจากดอกเบี้ยที่ขึ้นจากตรงนี้ไปเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ยากที่ระบบเศรษฐกิจจะรองรับได้นะครับทีนี้นะครับบ้านเราเนี่ยนะครับอาจจะบอกว่าโอเคปริมาณการค้านะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาอิสราเอลไม่เยอะนะครับแต่ว่าอยากให้มองในมุมที่ว่าถ้าราคาน้ำมันสูงเราต้องนำเข้าใช่ไหมครับนะครับ
อืม อ่า
ครับ
มันก็ถูกคาดหมายว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะที่ขาดดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดไหมนะครับ
นะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็มีผลต่อเนื่องมาที่ตัว ฐานกำไรบริษัทจดทะเบียนด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ผลกระทบที่มีความต่อเนื่องครับ
อืมอืม ครับครับเอ่อดูเหมือนว่าพอราคาพลังงานเพิ่มขึ้นมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเงินเฟ้อต่อในมุมมองของของพี่เทิดศักดิ์มองว่าเรื่องของเฟดเองที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เริ่มมีสัญญาณบางอย่างว่าเอ๊ะอาจจะขึ้นต่อหรือเปล่าสำหรับดอกเบี้ยนโยบายตรงนี้มองยังไงฮะ
ครับคือถ้าไม่มีประเด็นเรื่องเงินเฟ้อเข้ามาจากเรื่องของราคาพลังงานที่สูงขึ้นนะครับจากภาวะสงครามตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าดอกเบี้ยมันควรจะหยุดได้แล้วนะครับแต่ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปย้ำตอนต้นว่ามันเป็นรอยต่อนะครับซึ่งเราต้องมอนิเตอร์เหตุการณ์นะครับว่ามันจะมีการขยายวงไหมนะครับก็หวังว่าจะไม่มีนะครับแต่ถ้ามีขึ้นมาอันนั้นคือจุดที่อันตรายครับแล้วก็อาจจะทำให้การพิจารณาเรื่องดอกเบี้ยนะครับอาจจะต้องถูกใช้เพื่อไปกดเงินเฟ้อซึ่งผมก็สรุปว่าถ้าขึ้นจากตรงนี้ไปนะครับผมว่ามันเป็นภาวะที่ระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันอาจจะรองรับแรงกดดันได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ อืมอืมอืม โอ
อื้
ครับ
มครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้มองว่าจังหวะตลาดณเวลานี้ควรจะหาหุ้นเก็บสะสมเพื่อเล่นกลางยาวหรือเก็งกำไรระยะสั้นไปก่อนฮะ
ครับมองแบบนี้ครับคือถ้าหากว่าเป็น trading ระยะสั้นต้องบอกว่าความผันผวนยังมีอยู่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันจะสูงไปด้วยนะครับแต่ถ้าจะซื้อนะครับแล้วก็ถือหรือว่าใช้กลยุทธ์ buy and hold เนี่ยนะครับผมเห็นด้วยนะนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไปมอง valuation ตลาดเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจะต่ำแล้วนะครับ
ครับ
อย่างเช่น ASIAPLUS เองเนี่ยนะครับเราคาดการณ์นะครับบนสมมติฐานที่ conservative เนี่ยนะครับเป้าหมายดัชนีสิ้นปีนะครับเราทำไว้ที่หนึ่งห้าสองสี่นะครับถ้ามาหนึ่งห้าสองสี่บนสมมติฐาน
อืม
conservative แล้วเนี่ยนะครับก็แปลว่าจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับมันเปิด upside เนี่ยเกือบเกือบประมาณสักเก้าสิบจุดนะครับซึ่งเก้าสิบจุดในช่วงเวลาประมาณสักสองเดือนครึ่งเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันมากพอในการที่จะสร้างผลตอบแทนนะครับอีกมุมนึงนะครับไปดูในมุมของค่า พี อี เนี่ยปรากฏว่าค่า พี อี เราตอนนี้มันต่ำสุดกับกว่าค่าเฉลี่ยนะครับในรอบสิบปี Price to book value นะครับก็ต่ำลงมาเกือบลบสอง เอส ดี นะครับซึ่งภาพตรงนี้นะครับผมก็ยืนยันว่า valuation บ้านเราไม่แพงนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเจอความผันผวนสั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้กลยุทธ์ที่เป็นลักษณะของการ
อืมอืม
buy and hold นะครับตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมและก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ครับ
อืม
อืมครับ ครับพี่เทิดศักดิ์ครับที่บอกว่าพลังงานที่ยังสูงขึ้นนะครับผมมีหุ้นได้หรือเสียประโยชน์อ่าในกลุ่มไหนแล้วก็หุ้นตัวไหนบ้างค่ะ
จริงๆถ้าได้ประโยชน์เนี่ยผมมองว่าก็มีแค่กลุ่มพลังงานนะครับซึ่งก็เน้นที่ตัวน้ำมันกับโรงกลั่นนะครับก็สองตัวหลักนะครับที่เรามักจะ
อืม
recommend กันนะครับในช่วงเวลาที่น้ำมันขึ้นเนี่ยก็คือปตท.สผ.นะครับแล้วก็ท็อปนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมมองว่าไม่มีใครน่าจะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับ
อืม อืมครับ
อืมครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นถามต่อเลยฮะเรื่องของ buy and hold ที่ว่าดูแล้ว sector ไหนกลุ่มไหนหรือหุ้นตัวไหนที่ที่พี่พี่ทัศน์มองว่าโอ้นี่มันลงมาเยอะละเป็นจังหวะที่เราสามารถเก็บสะสมได้แล้วครับ
ครับ ครับจริงๆผมมองว่าเราสามารถที่จะกระจายหุ้นได้นะนะครับคือเป้าแรกเนี่ยนะครับอยากให้หาหุ้นประเภทที่จ่ายเงินปันผลอาจจะมีหุ้นปันผลไว้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยพยายามเลือกหุ้นที่เราคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับจากนโยบายของภาครัฐนะครับมีอะไรนะครับก็คือเรื่องของการที่จะมีการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนะครับพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นพวกกลุ่มอาหารกับกลุ่มค้าปลีกนะครับแล้วก็
อ่า
จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ทำพัฒนาเกี่ยวพวกตัวศูนย์การค้านะครับถัดมานะครับก็คงเป็นกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องนะครับกับสถานการณ์เรื่องสงครามตอนนี้นะครับอาจจะต้องมีหุ้นพวกพลังงานในกลุ่มน้ำมันเนี่ยติดพอร์ตอยู่ด้วยบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับคงเป็นหุ้นในกลุ่มพวกท่องเที่ยวโรงแรมนะครับจากการที่เรากำลังเข้าสู่ high season แล้วก็รัฐบาลก็มีการ support นะครับเรื่องมาตรการต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะมากพอสมควรครับ
อืม
อืมครับผมอ่าถ้าเป็นรายตัวมองมองตัวไหนที่น่าน่าเก็บบ้างครับพี่เชิดศักดิ์ครับ
ครับ
ครับจริงๆถ้าหากว่าเป็นหุ้น high dividend เนี่ยนะครับผมคิดว่าก็มีหลายตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับสมมุตินะครับถ้าเป็นหุ้น property เนี่ยนะครับก็จะมีแสนสิริกับ
อืม
Land House นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นในกลุ่มแบงค์นะครับก็คงเน้นไปที่ Tisco นะครับถ้าในกลุ่มพวก ไอ ซี ที ที่นิ่งๆหน่อยนะครับผมว่าเป็นตัว Advance กับ InTouch นะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าในกลุ่มน้ำมันถ้าเป็นปันผลเนี่ยก็จะมีหุ้นท็อปอีกตัวนึงครับ
อานี่คือเป็นตัว
อื่ ม
dividend yield ปันผลต่างๆนะครับอ่าถ้าเกิดเป็นตัวตัวเรื่องของราคาล่ะครับที่ลงมาเยอะๆแล้วน่าจะมีจังหวะที่เด้งกลับแล้วก็ราคากลับไปที่ที่ที่เหมาะสมอีกยังมีมีไหมฮะ
จริงๆผมเริ่มกลับมองสวนไปที่ตัว เจ เอ็ม ที นะเพราะผมดูว่าราคาเนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างจะแรงเกินไปนะครับแล้วก็เท่าที่ผู้บริหารนะครับมีการเปิดเผยสถานะเรื่องข้อมูลออกมาเนี่ยนะครับเราก็ยังเห็นแนวโน้มว่าครึ่งปีหลังนะครับผลประกอบการน่าจะมีการเติบโตที่ดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับเพราะฉะนั้นราคาที่ลงมาเยอะๆนะครับอาจจะเป็นโอกาสนะครับในการที่จะค่อยๆสะสมก็ได้แต่ยังไงก็ตามนะครับอย่าไปซื้อไม้เดียวหมดนะฮะค่อยๆทยอยนะครับเพราะว่าลงลักษณะแบบนี้เนี่ยมันคงต้องอาศัยเวลาในการที่จะทำให้มันนิ่งก่อนครับ
อ่า ครับ อืม อืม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 ตัว
อืม
เจ เอ็ม ที ถือว่าราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะเอ่ออย่างอีกหนึ่งตัววันนี้ดูเหมือนว่าจะมีการพูดถึงมาเหมือนกันตัว เอส เอ็น เอ็น พี ทาง ASIAPLUS ได้มีการเอ่อดูเรื่องของมุมมองทางธุรกิจบ้างไหมครับ
ครับก็จริงๆถ้าหากว่าดูดูภาพตอนนี้สิ่งที่มัน impact เข้ามาผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นตัวสายการผลิตที่เวียดนามนะครับอาจจะเป็นอะไรที่มีการล่าช้านะครับกว่าที่คาดหมายไว้นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดแรง
อืม ครับ
pressure กดดันลงมาเพราะว่า เอส เอ็น เอ็น พี ก็ต้องยอมรับว่าเป็นหุ้นที่ถูกเล่นบน growth นะครับที่คาดหมายไว้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับที่มันไป pressure ทำให้ไอ้สิ่งที่คาดหมายไว้เรื่องการเติบโตออกมาแล้วมันด้อยกว่าที่คาดเนี่ยนะครับอันนั้นคงจะเป็นเหตุในการที่จะทำให้เกิดแรงขายลงมาได้ครับ
อ่าราคาที่ลงมานะเวลานี้ดูแล้วยังต้องรอให้มันสะเด็ดน้ำก่อนไหมครับเพราะว่าหลายคนเองก็ถามว่าเอ๊ะราคามันลงมาแรงๆแบบนี้เป็นจังหวะหรือเปล่า
อืมครับ
ครับจริงๆถ้าหากว่าลงลงแบบนี้นะครับผมว่า ถ้าถ้ารอนิดนึงนะครับให้ราคามันนิ่งสักนิดนึงได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่านะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าลงมาทางเทคนิคก็บอกว่าโอ้โหสัญญาณขายมันก็ปรากฏชัดพอสมควรนะนะครับตั้งแต่แถวบริเวณสัก
อืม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 
สิบแปดบาทกว่าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
อืม
ในเชิง trading นะครับถ้ายังไม่เห็นสัญญาณการ แฟลตออกข้างนะครับหรือว่ากลับตัวเนี่ยผมว่าสามารถรอได้ครับไม่ต้องรีบอะไร
อ่
ครับ
อื มครับ
ตัว เอ เอส เอ็น พี นะฮะ
ครับมีอีกตัวครับพี่เทศศักดิ์ครับนักลงทุนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะครับตัว ซี พี โอ ครับผมราคาหุ้นที่ลงมาอย่างนี้มองยังไงครับ
ครับจริงๆคงเป็นเรื่องของสิ่งที่คาดหมายว่า earning quarter สามเนี่ยนะครับอาจจะเป็นอะไรที่ชะลอตัวไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับเพราะปกติ quarter สามเนี่ยก็ถือว่าเป็น
อืมครับ
low season นะครับของกลุ่มพวกค้าปลีกอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยถ้ามองนะครับการฟื้นกลับของราคาเนี่ยก็คงคาดหวังนะครับแรงขับเคลื่อนนะครับที่มาจากตัว สถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับในช่วงไตรมาสที่สี่นะครับแต่ไงก็ตามราคาตรงนี้ก็ถือว่ามันต่ำกว่าตัว fair value เนี่ยระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าลักษณะของหุ้นแบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถทยอยซื้อสะสมได้นะครับ
อืมครับ
อืมตัวซี พี โอ นะฮะ อีกตัวนึงครับ ไหนๆก็ถามถึง ซี พี โอ แล้ว ซี พี Extra นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาคู่กัน
ครับ ครับคือคือลักษณะเดียวกันเลยนะครับก็คือว่าลงมาเนี่ยนะครับด้วยเหตุจากเรื่องของตัวผลประกอบการ quarter สามเพราะว่าเท่าที่ทำ preview มาเนี่ยก็เห็นอาการที่มีการชะลอตัวเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับซึ่งซึ่งผมมองว่ามุมเนี่ยนะครับราคาถูกก็จริงนะครับแต่ว่า จริงๆถ้าจังหวะที่จะเข้าเนี่ยนะครับอยากเห็นตัว earning quarter สามเนี่ยประกาศออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆทยอยเข้าไปก็น่าจะดูดีกว่าครับ
อืมอืมอืม ครับครับครับ
อืมครับ
ดูเหมือนว่าอีกกลุ่มหนึ่งวันนี้ที่มีราคาขยับขึ้นมาเห็นได้ชัดกลุ่มเดินเรือครับพี่เทิดศักดิ์ครับมองมองยังไงกับเรื่องมันมีมีปัจจัยบวกจากภาวะสงครามหรือเปล่าฮะ
ครับก็จริงๆผมว่าคงต้องเป็นลักษณะของ selective นะนะครับก็ต้องดูว่าไอ้ตัว ค่าระวางที่มีการปรับขึ้นเนี่ยนะครับมันดีกับเรือประเภทไหนนะครับซึ่งตั้งแต่เรามอนิเตอร์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะนะครับเราก็เห็นว่าตัว
อืม
Baltic Dry เนี่ยนะครับมันมีการขยับตัวสูงขึ้นนะครับซึ่งเราก็มองว่าตัวที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นตัว พี ซี เอส หรือว่าก็ตัว ที ที เอ นะครับก็คงต้องดูว่า
ครับ
pattern ตัวไหนที่ดูดีกว่าเพราะว่าจริงๆเรายังไม่ได้เข้าไปทำการวิเคราะห์ในเชิงพื้นฐานสำหรับหุ้นในกลุ่มนี้นะครับก็คงต้องใช้
อืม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 
ภาพของตัว บี ดี ไอ นะครับที่มีการขยับตัวขึ้นแล้วก็ลองลองลองเทียบเคียงนะครับกับ pattern ของราคานะครับถ้าตรงก็คงเป็นตัว
ครับ
พี ซี เอส กับ ที ที เอ เนี่ยแหละครับ
อืม
อื มอ่า
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่เทิดศักดิ์มากนะครับ สุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึงครับว่าสองวันที่เหลืออยู่
ครับ
ตอนนี้ควรจะวางแผนยังไงเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าหยุดยาวอีกสามวันครับ
ครับผมยังย้ำเหมือนเดิมนะนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงรอยต่อที่สำคัญเพราะฉะนั้นความผันผวนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเวลานั่งเกาะติดจอนั่งมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดนะนะครับผมมองว่าการ trading ระยะสั้นความเสี่ยงจะสูงนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็น
อืม
investor นะครับที่เป็นเงินลงทุนเย็นนะครับสามารถใช้กลยุทธ์ buy and hold คือซื้อแล้วก็ถือข้ามช่วงเวลาแบบที่เป็นรอยต่อพวกนี้ไปเนี่ยผมมองว่า valuation ของเรามันถูกมากพอที่จะทำแบบนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็คงจะเน้นกลยุทธ์ที่เราทำลักษณะที่เรียกว่า buy and hold ดีกว่าที่เป็นการ trading ระยะสั้นครับ
ครับผมอ่ะโอ้น่าสนใจวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่เทิดศักดิ์ครับ
อืมครับ มันจะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ